ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักษ์เลขเด็ดนะคะ แล้ววันนี้ค่ะอาจารย์รักษ์ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านนะคะ ขอให้สุขสันต์วันสงกรานต์ เพราะว่าวันนี้จะถือว่าเป็นวันของครอบครัวนะคะ ที่จะได้พบปะได้พูดจากัน ได้มาเจอกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานหรือปู่ย่าตายาย อาจารย์รักษ์ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ในสากลโลกนี้ให้มาประสิทธิ์ประสาทพรอันประเสริฐให้กับทุกท่านมีความสุขมีชีวิตที่ราบรื่นนะคะ มีแต่ความเป็นสิริมงคลที่เข้ามาในชีวิตให้มั่งคั่งให้ร่ำรวยให้มีโชคลาภค่ะ แล้วข้อสำคัญก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไป สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ในรายการรักษ์เลขเด็ดเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นรายการที่เราจะมาวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในแต่ละงวดนะคะ ก็ยังมีการพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละท่านด้วย พยากรณ์ดวงชะตาครั้งนี้นะคะ จะตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนค่ะว่าดวงชะตาของทุกท่านน่ะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะได้เป็นแนวทางไว้เตรียมตัวรับมือนะคะ สิ่งที่ไม่ดีเราจะได้แก้ไขทันค่ะ เราจะมาพบกับคำพยากรณ์ของในแต่ละวันได้เลยค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะคะ ดูสิคะว่าในเรื่องของหน้าที่การงานดวงคุณช่วงนี้นะ เรื่องการงานค่อนข้างยุ่งวุ่นวายอยู่พอสมควรนะคะ มันจะมีอะไรใหม่ๆที่เข้ามาให้คุณต้องเรียนรู้ เรียนรู้ไม่พอค่ะ คุณยังจะต้องไปหาความชำนาญนะคะ ประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็นโยบายในเรื่องของงานเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะ ให้ระมัดระวังการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ เพราะว่าการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่เนี่ยมันจะนำปัญหามาให้คุณนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวัง แต่ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยอาจารย์ยังถือว่าโอเคนะคะ การลงทุนในธุรกิจต่างๆเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้ดีเลยทีเดียว รวมถึงมีการวางแผน แล้วคนที่เกิดวันจันทร์ดวงของคุณนะบอกไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าจะมีเกณฑ์การลงทุนเนี่ยคุณควรที่จะมีเพื่อนคู่คิดด้วย ไม่ใช่ทำอะไรคนเดียวโดดๆนะคะ จะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินนี่เรียกว่าได้ไพ่กระดุมพระมาเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของการเงินทีเดียว เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะคะ การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างคล่องตัวค่อนข้างสะพัดคล่องมือดีทีเดียว รวมถึงเรื่องของโชคลาภ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดวงของคุณเป็นดวงหนึ่งที่มีการเสี่ยงโชค มีดวงหนึ่งที่สามารถมีโชคลาภได้ส่วนความรักเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะมีการขัดแย้งกัน เพราะความเห็นส่วนตัวกันนะคะ หรือเพราะความที่ต่างคนต่างมีความมุ่งมั่นในความคิดของตัวเอง เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการขัดแย้งทางความคิด ถ้าคุณใจเย็นสักนิดหนึ่งนะ รับรองได้เลยค่ะว่าความรักของคุณเนี่ยจะโอเคขึ้นนะคะ รับฟังความคิดความอ่านของคนใกล้ชิดด้วยนะคะ สำหรับคนโสดนะ คนโสดช่วงนี้นะคะ เจอความรักก็เป็นความรักที่ยังไม่จริงจังยังไม่มีความเสถียรในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นให้รอจังหวะสักนิดหนึ่งตัวเลขมงคลของคุณจากไพ่หลายๆใบที่จับมาเนี่ยนะคะมันมีพระเกศเยอะมากเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าตัวเลขมงคลของคุณจะมีเลข9นะคะเลข5แล้วก็เลข3และขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ไหนไกลนะคะเนื่องจากจับได้ไพ่ตัวเองขึ้นมาขุมทรัพย์ของคุณจึงอยู่ที่บัตรประชาชนนะคะหรืออาจจะเป็นบัตรประจำตัวพนักงานนะคะบัตรประจำตัวต่างๆของคุณนั่นแหละค่ะคือขุมทรัพย์เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะพยายามรักษาบัตรประชาชนนะคะให้ดูดีอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ตลอดเวลาแล้วเวลาเราจะทำบุญเสริมดวงนะคะให้ไปสักการะศาลเจ้าพ่อเสือค่ะและก็ไปทำบุญเกี่ยวกับโรงทานด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการทำบุญเสริมดวง ทีนี้พระศรีวลีเจ้าพ่อเสือและพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยนะคะจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำการสักการะขอพรกับพระองค์ท่านได้เคล็ดลับการเสี่ยงโชคอยากจะมีโชคลาภให้เสี่ยงโชคกับผู้ชายที่อายุสูงแล้วนะคะเป็นคนชราได้ยิ่งดีหรือถ้าเกิดคุณเจอเห็นคนแก่ที่ไหนนะคะมีหนวดมีเคราให้ซื้อกับเขาเลยนะคะอันนี้คือดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาถึงในเรื่องของตัวเลขของมหาทักษะพารวยเรานะคะว่าในวันที่ 16 เมษายนเนี่ยนะคะตัวเลขที่เด่นๆมาเนี่ยคือเลขอะไรบ้างนะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่6ตัวนะแต่ว่าตัวที่อาจารย์รักเนี่ยค่อนข้างจะเน้นนะคะก็จะมีเลข1กับเลข8นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่อยู่ในใจแหละนะคะแล้วก็ตัวเลขอื่นๆที่อีก4ตัวเนี่ยทุกท่านก็สามารถมาจับคู่วินกันได้นะคะมันก็จะได้เป็นเลข2ตัวนะคะทั้งบนทั้งล่างเลยอาจารย์รักษณ์เนี่ยค่ะยังห่วงใยทุกท่านนะคะอย่าลืมนะกาดอย่าตกนะคะยังต้องกินร้อนช้อนเราอยู่นะคะล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ยังอยู่กับเรานะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีเฮงๆนะคะแล้วก็รับทรัพย์กันทั่วหน้านะคะอย่าลืมค่ะกดแชร์กดขอกำลังใจให้อาจารย์รักษณ์ด้วยนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะกับรายการรักเลขเด็ดทางช่องทาง cme.me แล้วก็ช่องทางอื่นๆรวมถึง 3BB กิกะทีวีด้วยวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ